สวัสดีจ้าทุกคน Hello everyone นี่นะคะเพื่อนๆ วันนี้ Ning กะอยู่บ้านย่าจ้ะพี่น้อง หนาวจ้ะพี่น้องมื้อนี้ อากาศติดลบแปดเนาะจ้ะเนาะ นี่รถก็เป็นน้ำแข็งเด้อพี่น้องเด้อ รถก็จะเป็นน้ำแข็งไปหมดเลยเนาะ นี่กระจกรถเป็นน้ำแข็งไปหมดเลย เดี๋ยว Ning จะพามาเมืองอัน สามี Ning เพิ่นอันนั้นอยู่จ้ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดอุ่นจ้ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวน้ำแข็งมันก็จะละลายนะคะเพื่อนๆเนาะนี่ ก็คือ อันนี้เนาะ เพิ่นอันนั้นจ้ะพี่น้อง นี่ มันแข็งจ้ะนี่ กระจกรถเนาะนี่ เดี๋ยวสามีเพิ่นกะอันนั้นจ้ะพี่น้อง เพิ่นกะอันนั้นเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะละลายจ้ะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าอีหยัง อันความอุ่นจ้ะพี่น้องเนาะ ก็ heating เนาะ heating ความอุ่นนะคะเพื่อนๆ แล้วน้ำแข็งมันก็จะละลายเนาะ เดี๋ยว Ning พามาเมืองอีกรอบหนึ่ง ตอนที่ว่าน้ำแข็งมันละลายเนาะจ้ะเนาะ คือรถคันนี้ก็จะสะดวกสบายอยู่ตรงที่ว่า ตรงที่ว่าเฮาบ่ต้องขูดน้ำแข็งจ้ะพี่น้อง นี่เนาะ นี่ เราก็ไม่ต้องขูดน้ำแข็งนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเรามีระบบอัตโนมัติเนาะ นี่เนาะจ้ะพี่น้อง มันก็จะมีสายชาร์จนี่จ้ะพี่น้อง เหมือนกับเป็นสายชาร์จเนาะ เราก็เสียบปลั๊กจากปลั๊กในบ้านเรานั่นแหละจ้ะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะมันก็จะเป็นเหมือนกับสายชาร์จจ้ะ แล้วข้างในรถข้างในรถมันก็จะมีเครื่องเฮ็ดความอุ่นเนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะอุ่นรถมันก็จะอุ่นแล้วน้ำแข็งมันก็จะละลายนะคะเพื่อนๆ ตามรถเนาะ ตามตามกระจกนะคะเพื่อนๆมันจะละลาย แต่มันบ่ได้ละลายเบิดรถเด้อพี่น้องเด้อ กระจกรถจ้ะ กระจกรถมันจะละลายเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยว Ning ให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ พุ่นจ้ะมีฮอดดาว ดาวครึ่งเสี้ยวนะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยว Ning อันนั้นสักพักหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำแข็งมันก็จะละลายเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว Ning ถ่ายให้เบิ่งอีกรอบเนาะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ เราต้องรอสักพักหนึ่ง มันแข็งจ้ะพี่น้องน้ำกระจกมันแข็งขับบ่ได้เด้อนี่เด้อ ขับไม่ได้นะคะเพื่อนๆมองไม่เห็น นี่เนาะ มองไม่เห็นเราต้องขูด ต้องขูดอันนั้นน้ำแข็งออกจากหน้ารถออกจากกระจกจ้ะพี่น้อง เนาะ นี่จ้ะพี่น้องเบิ่ง รถก็จะเป็นน้ำแข็งเนาะ นี่ น้ำแข็งเกาะจ้ะพี่น้อง นี่เนาะ เป็นน้ำแข็งไปเบิดพี่น้องเอ้ย นี่นะจ๊ะ นี่ยังบ่หนาวคักเด้นี่ ยังยังยัง ยังหนาวอีกนาน นี่พี่น้อง มันเริ่มละลายแล้วนี่ นี่จ้ะ เนาะ นี่ก็เริ่มละลายแล้วเนาะ นี่ เริ่มอุ่นแล้วรถข้างใน เริ่มอุ่นเริ่มละลาย นี่เราก็จะชาร์จไปชาร์จ ไอ้นี่เนาะนี่ ที่สายชาร์จ ทำความอุ่นจ้ะ เราก็มีระบบจ้ะพี่น้อง ระบบที่ ที่สิเฮ็ดให้มันอุ่น เฮ็ดให้มันอุ่นแล้วก็ให้มันละลายจ้ะพี่น้องนี่หิมะมันละลายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ แข็งไปหมดเลยเนี่ย เนาะ กระจกรถอะไรก็จะแข็ง แข็งไปเบิดจ้ะพี่น้องนี่ นี่มันเริ่มละลายแล้วนี่ นี่ ความอุ่นเริ่มละลายแล้วพี่น้องนี่ เพราะว่าสามีเพิ่นตั้งติดตั้งฮีตเตอร์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นตั้งฮีตเตอร์ ติดตั้งฮีตเตอร์เนาะพี่น้องเนาะ แล้วบัดนี้ ยามเราสิไปไสมาไสจั่งซี้เราก็ เสียบปลั๊กแล้วก็ให้ฮีตเตอร์มันเฮ็ดความอุ่นจ้ะพี่น้อง แล้วมันก็จะละลายนะจ้ะพี่น้องนี่ เริ่มละลายแล้วนะนี่ นี่นี่นี่เห็นบ่ แถวนี้ก็เริ่มละลายแล้วพี่น้องนี่ นี่จ้ะ เริ่มละลายละ นี่ นี่เนาะ หิมะมันก็จะเริ่มละลายจ้ะ หนาวจ้ะพี่น้อง นี่เนาะจ้ะเนาะ นี่เนาะจ้ะพี่น้อง หลังจากที่เราเปิด heating ไว้เนาะ นี่มัน มันก็จะละลายเองจ้ะพี่น้องนี่ มันก็จะง่าย ง่ายกับการที่เราอันนี้เนาะ นี่จ้ะพี่น้อง มันก็จะละลายเองจ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้ะ นี่เนาะ ปกตินะข้างนอกมันจะ มันจะติดลบตลอดนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่ มันก็จะละลายเอง ก็จะสะดวกสบายเฮาแหละจ้ะพี่น้องเนาะ เบิ่ง สะดวกสบายเรานะคะเพื่อนๆนี่ มันก็จะละลายเองเนาะ นี่ เฮาก็จะขูดออกจักหน่อยจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ จะช่วย ช่วย ช่วยมันขูดออกจักหน่อยนะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เพราะว่าปกตินะ เบิ่งรถคันสีเขียวจ้ะพี่น้อง มันจะ มันจะเป็นน้ำแข็งอยู่ตลอดเลยจ้ะพี่น้อง ถ้ารถเฮาอันนี้เนาะ นี่เนาะจ้ะพี่น้อง มันก็จะละลายแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าส่วนที่เหลือมันเหลืออยู่เฮาก็ขูดซอยมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะเฮาก็จะขูดออกจ้ะนี่ แต่มันก็จะขูดง่าย ง่ายกว่าเฮาบ่ละลายเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ตรงไหนที่มันไม่ละลายเราก็จะขูดช่วยมันนะคะเพื่อนๆนี่ นิดหน่อยเนาะ เราก็จะได้ทำงานนิดหน่อยนะจ๊ะ นี่ นี่เนาะ ก็อันนี้เนาะ นี่จ้ะพี่น้อง อันรถแลนด์โรเวอร์น่ะ มันจะเป็นเส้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 นอิเล็กทรอนิกส์เด้อพี่น้องเด้อ อันในกระจกรถนะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่าเขาเขาเฮ็ดมาสำหรับความอุ่นเนาะ ให้มันละลายน้ำแข็งง่ายนะจ๊ะ นี่กระจกข้างหน้านะ จะเป็นเส้นเส้นเส้นเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง เราก็พร้อมที่จะออกเดินทางนะคะเพื่อนๆ มันก็จะอันนั้นได้แต่กระจกเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ พี่น้อง เบิ่ง บ่อนี้มันก็จะแข็งนะคะเพื่อนๆ เป็นน้ำแข็งได้นี่ นี่เนาะ บ่ออันนี้ เดี๋ยว Ning อันนั้นโยนอันนี้ให้เบิ่งเนาะ นี่จ้ะ มันเป็นน้ำแข็งเด้ นี่จ้ะ ถ้าหิมะตกมามันก็จะเป็นสีขาวๆ เนาะ เป็นน้ำแข็งไปเบิดจ้ะ นี่แค่นี้อันนี้ให้เบิ่งเนาะ ว่ามันเป็นน้ำแข็งเนาะนี่ จ้ะ มันก็โยนหิมะลง เดี๋ยว Ning สิโยน อันนี้ นี่เนาะ มันเป็นน้ำแข็งจ้ะพี่น้อง โอ้หมองคลองน้ำไหล น้ำนี้จะมาจากน้ำธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ กินได้จ้ะ เป็นน้ำแข็งหมดแล้ว นี่นะคะเพื่อนๆก็ หนาวจ้าบรรยากาศหนาวๆนี่นะจ๊ะพี่น้อง บรรยากาศตอนสิบโมงเช้านะคะเพื่อนๆพระอาทิตย์ขึ้นเนาะ นี่หน้าหนาวฟินแลนด์พระอาทิตย์ก็จะขึ้นสูงส่ำนี้ละจ้ะพี่น้องพี่น้อง สูงส่ำนี้ละแล้วก็จะเลื่อนไปด้านข้างนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะตกเนาะอืม ซึ่งหน้าหนาวจะมีเวลากลางวันหน่อยจ้ะพี่น้อง ขึ้นสิบโมง ตกบ่ายสองตกบ่าย บ่ายสองกว่าจังซี้เนาะจ้ะเนาะ เวลากลางวันจะน้อยแล้วมันจะมืดแล้วก็มืดที่พระอาทิตย์มัน มันสว่างนะมันหน่อยพี่น้อง นี่เนาะจ้ะเนาะ นี่ สามีกะพาขับรถเล่นเนาะพี่น้องเนาะนี่ ขับเข้าไปแถวแถว แถวแถวบ้านนั่นล่ะจ้ะพี่น้องเพราะว่าบ้านย่า Ning เราอยู่นำป่าเนาะพี่น้องเนาะนี่จ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องพระอาทิตย์ ริบหรี่ริบหรี่อยู่ไป อันนั้นนะจ้ะ ริบหรี่อยู่ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้องความสว่างมันก็จะมี ส่ำนี้ล่ะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะหน้าหนาว ของอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะทำไมอ่า แสงแดดที่ไม่อบอุ่นเนาะมัน มันแบบว่าอันนั้นจ้ะพี่น้อง พระอาทิตย์มันส่องบ่ถึงเบิ่งจ้ะ ต้นไม้งามงาม เดี๋ยวเดี๋ยวอีกจักหน่อยจะงามกว่านี้จ้ะพี่น้องตอนนี้มัน มันกำลังเริ่มต้นมันยังบ่งามคักจ้ะ นี่อีกจักหน่อยนี่ขาวไปเบิดเลย เดี๋ยวจะสวยกว่านี้นะคะนี่ ตอนนี้แค่เริ่มต้นนะคะเพื่อนๆเริ่มต้น